นี่คือหูฟังที่ขายดีอันดับหนึ่งถึงแม้จะขนาดเล็กเสียงดี แต่ด้วยราคาที่แพงอาจจะทำให้คุณต้องระแวงทุกครั้งที่ใช้งาน ขอแนะนำหูฟังบลูทูธยี่ห้อ Basspro Power หูฟังที่แข็งแรงที่สุด มาพร้อมกับระบบตัดเสียงในราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เพราะเมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์คับขัน แต่รอบข้างมีแต่เสียงรบกวน
Basspro Power มาพร้อมกับระบบตัดเสียง เอ เอ็น ซี ช่วยคุณโฟกัสได้อีกด้วยครับ หรือถ้าคุณต้องคุยโทรศัพท์แต่ติดภารกิจสำคัญ Basspro Power ใช้คุยโทรศัพท์ได้ไม่ delay และถ้าต้องเจอกับกิจกรรมสุดโหดกดดัน Basspro Power ก็ยังใส่แน่นไม่มีหลุด แถมกันน้ำได้ดีเยี่ยมอีกด้วยครับ Basspro Power มีรีวิว ห้า ดาว การันตีคุณภาพจากลูกค้า รับประกันสินค้า หนึ่ง ปี สั่งวันนี้ได้รับสินค้าภายใน สอง วัน เก็บปลายทาง ปลอดภัย สบายใจหายห่วงครับ
หูฟัง Basspro Power ใช้ได้กับ iOS และ Android สามารถกันเหงื่อกันน้ำได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เซเว่น ตัวเคสแข็งแรงกันกระแทกได้
หูฟังยี่ห้อ Basspro Power มีให้เลือก สาม สี เพิ่มฟีเจอร์ใหม่และพัฒนาส่วนต่างๆ ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนที่ชอบลุย เคส Basspro Power สามารถกันน้ำกันกระแทกได้ Basspro Power มาพร้อมกับระบบ Fast Charge ชาร์จจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ภายใน สามสิบ นาที รองรับกับ ยู เอส บี รุ่นใหม่ มาพร้อมกับระบบ Noise Cancelling ตัดเสียงรอบข้างได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และโหมด Ambient ฟังเพลงพร้อมก็ได้ยินเสียงรอบข้างได้ ตัวหูฟัง Basspro Power มีระบบ Gesture Control สามารถกดเปลี่ยนเพลง รับสายโทรศัพท์ได้ง่ายๆ ไม่ต้องกดที่มือถือ ทั้งหูฟังและเคสกันน้ำได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เซเว่น กันเหงื่อ ใส่อาบน้ำได้ ว่ายน้ำได้ สบายหายห่วงเลยครับ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หูฟังบลูทูธยี่ห้อ Basspro Power ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง สั่งวันนี้รับสินค้าภายใน สอง วัน จัดส่งฟรีเก็บปลายทางทั่วประเทศ เซเว่น Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ